ร้องให้แฟนคลับแล้วคือคำตอบคืออะไร
คำตอบของเขานะครับเพราะเธอคือคำตอบก็คือ
เกต
กำลังใจคืออะไรทุกสิ่งครับ
ก่อนไม่เคยได้รู้ไม่เคยเข้าใจกี่ความรักที่ทุ่มเทไปกับต้องมีน้ำตาอะไรคือความรักที่ทุ่มเทไปกับต้องมีน้ำตาคืออะไร
การที่มาปีที่แล้วแล้วไม่ติดครับ
มีน้ำตาจริงปะล่ะ
มีจริงครับ
เอ้ยร้องไห้เหรอ
ร้องเลยครับตอนดูเขาเปิดป้าย
โอ้ย
เสียดายอ่ะอีกนิดเดียว
อุ้ยพี่ไบร์ทความรู้สึกเดียวกันเลย
โอ้พี่แบบมานั่งอย่างเงี้ย
จริงเหรอ เปิดป้ายอะไรอ่ะ
ดูที่ไหนดูที่โรงละคร
เพราะว่าเขาเปิดป้ายจับวีกันนะคะครู แบบต่อหน้าต่อตาเราอ่ะ
ที่ไหนอ่ะ
อ๋อตอนที่ประกาศว่า
อักษ
อักษราครับ
ได้หรือไม่ได้
ราปี
อ๋อเหมือนพี่ปี6
อะค่ะ
af8
แหละ ตอนเขาเลิกวีอ่ะนั่งดูแบบ ใจดีใจ จะดีใจกับเขาก็แบบ
มันอารมณ์คือผมเลย
เพิ่งตกรอบเมื่อ 2 นาทีที่แล้ว
ทุกคนมามากกว่าหนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมโอ้ย
ผมเลย ลงไปข้างล่างปุ๊บ ขึ้นมาข้างบนใหม่โอ้โห ตอนแรกเขาบอก มีคนเดียวที่ได้ไงโซนี่กับผมอะ เขาเลยโซนี่ไปก่อนแล้วผมก็ลงมาข้างล่างแล้วหมดสิทธิ์แล้ว
นี่คือปีนี้
แล้วเขาบอกยังไม่ครบเขาเรียกผมขึ้นไปใหม่4 คน
นี่แหละเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีมากเลยของแต่ละคนมันแบบมีเรื่องราวที่เอามาใช้ได้เยอะเลย
โอ้ยครูคะของแคท จำพี่ไบร์ทไม่ได้นะแต่ว่า
อ่ะ
แบบดูเขาเปิดป้ายแล้วก็แบบ
ดีใจเลยน้ำตาก็ร่วงว่า
น้ำตาไหล คือแบบฉันอยาก
ฉันอยากอยู่ตรงนั้น
น้ำตาร่วงเลย
ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อ๋อแต่ว่า
เจ็บปวดมากค่ะครู
คนตายแล้วทุกคนเกิดการหลั่งน้ำตาอ่ะอย่างน้อยในปีนี้เราก็เฮ้ย ได้ไปคันเดอร์เอ้ยไม่ใช่ไปเทอร์โดลงเลยอะไปอิมแพคเฮ้ย และก็ยังถามหัวใจเรื่องมาเฝ้ารอคอยไม่รู้เมื่อไหร่จะเข้าใจมัน เกิดอะไรขึ้นภาพในหัวคือ
ยังถามอยู่ด้วยมาเมื่อไหร่จะติดวะ
อืม
ในหนึ่งปีที่ไม่ติดเราทำอะไรเพิ่มเติมกับตัวเองปะ
อืม
ก็เรียนร้องเพลงแล้วฝึกให้มันเยอะกว่าเดิมครับก่อนมาออดิชั่น
แล้วก็ทำฟันเหยินกว่าเดิมจะได้มีเอกลักษณ์คนจำได้
นั่นไง
อืม
พูดแล้
ก่อนนอนเราลิ้นดุนไว้
ว ลิ้นดูแล้วให้ฟันเหยินเหยินแล้ว
ไม่ได้นะเขาจำฉันไม่ได้ร้อง
ไม่ได้
ครูบิ
เพลงจำฟันฉันได้
ว
อะไรอย่างงี้อย่ามาหน้าแดงใส่นะ
ไอ้ยา
อย่า ต่อเธอเองที่เดินเข้ามาทำให้เชื่ออีกครั้งจากใจที่สูญศรัทธากับมีพลัง
เขามี
แฟนคลับครับที่เดินเข้ามา ทำให้ผมมีกำลังใจ
จากใจที่สูญศรัทธากับมีพลังคือ
จากที่ว่าโอ้โหผมไม่น่าจะมีค่าแต่ทุกๆคนให้ผมมีค่าหรือเปล่าได้
อินกับเพลงนี้เหลือเกิน
แรดนะ
อุ้ย
ก็เพราะเธอคือคำตอบตอบคำถามที่ค้างในใจคำถามที่ค้างในใจคำถามว่า
คำถามว่า
คำถามอะไรที่ค้างอยู่ในใจ
เราดีไม่พอหรือ
ใช่ทำไม
อืม อืม
อย่างน้อย
ได้แค่นี้วะ
ทำไมถึงได้แค่นี้วะก็ยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ให้กำลังใจแล้วก็ว่าเราบอกว่าเราดีพอ
อืม
ว่าความรักแท้เป็นไงได้พบเธอแล้วเข้าใจอ่ะอันนี้ก็อันเดิมนะคะจากวันนี้ไม่ขออะไรแค่ขอได้รักเธอไปเท่านั้น คือ
ก็ได้รู้ว่า รักแท้เป็นยังไงที่มาถือป้ายที่ช่วยโหวตครับ
ไอ้ยะ
แล้วก็ได้พบเธอแบบทุกๆทันเดอร์โดมทุกๆวันครับทุกๆเสาร์
ทุกๆเสาร์
ทุกๆเสาร์ได้พบเธอ
ทุกๆวันคงไม่ใช่ทันเดอร์โดม เป็นที่อื่นเอ๊ะครูวิวครูกุ๊กไก่หรือเปล่
เออ
ไม่ใช่ค่ะ
า
อาจจะใช่
ครูบางทีครูก็ไม่ได้มาทุกวันนะ
อ๋อใช่ใช่ครูไม่ได้มาทุกวันหลัง
แต่เขาเจอกันทุกคืนไงแบบผมผ้าน้องหมีอะไรเงี้ย
อ่ะต่อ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 
หน้าแดงอ่ะเก็บอาการหน่อย
จะได้พบแฟนคลับครับทุกๆเสาร์ได้เข้าใจแล้วมีกำลังใจ
เปลี่ยน ยา โอเค
โพสอิดนะ อุ้ย
อยากขอบคุณที่เธอมองมาที่ฉันมองมาที่สายตามองมาถึงหัวใจเขินวะ
คิดเรื่องแฟนคลับ
ก็เขินแทนแฟนคลับไง
แฟนคล
เอั
บ
นี่คือเขินแทนแฟนคลับจริงๆ
อ
โอ้
อ่ะ
ย
ไม่เป็นไรพี่โซเรามีป้ายไฟคู่กันอยู่นะมีกระดาษคู่กันอยู่
ให้เป็นจริง
อยากมีแฟน แบบว่าอยากมีป้ายไฟคู่บ้างอ่ะ
เอออิจฉาครู
คู่ใคร
พี่บิวพี่โต้งไหม
ครูมีคู่ผมด้วย
ใคร
ข้างหน้าเขาเขียน
โซซัน
โซ่ครูบิว
ฮะ
จริงมะ
โซ่พี่โต้ง
นี่ อ๋อทุกคนเลยค่ะ
โซ่กองโซ่ครูกองโซ่แจ๋ว
ทุกคนทุกคนค่ะ
จริงเหรอมีโซ่ครูบิวด้วยเหรออุ้ยเลิศอ่ะ
จริง ข้างหน้า
นี่ไงมีไปคู่แล้ว
นี่เดี๋ยวไปทำเองดีกว่าเดี๋ยวครั้งหน้า Impact ใช่
จ้างคนมาถือ
ไม่ต้องจ้างเลยตัวเองเลยเดี๋ยวนั่งเชียร์ครูอยู่แล้วยกชื่อครูบิว <laughs> ยกชื่อตัวเองเป็นบ้าไปละ
ครูบิวเลิศเอาเลยครู
เพี้ยนเกินไม่ได้หรอกปรากฏยกมาลืมโกนขนจักแร้เลย
วันนี้ไม่ขออะไร ขอรัก
นี่เพลงนี้ผมเลือกมาอย่างดีเลยนะ
เปิดใจ
เธอเท่านั้น
ครู
จริงเหรอ
เตรียมเอาไว้แล้วเลยฮะ
ไม่ค่ะครูมันเพลงนี้ไงมันต่อจากมหัศจรรย์แห่งรักพอดีไง
อย่าเลยอีใบ
อ่า
แ
คือจะรู้เอาไว้
วะ
แค่ชงให้ตลอด
ต่อ
สนุก
หมุนที่หัวใจ
เธอทำให้ฝันกลายเป็นจริงและจะไม่มีวันให้ใครมาแทนที่เธอ
ความสุข
ใช่แล้วครับ
ไม่มีเปลี่ยนใจใช่ไหมเพราะเธอคือคำตอบต่อความถามที่ค้างในใจให้เจอรักแท้ได้พบเธอแล้วเข้าใจจากวันนี้ไม่ขออะไรจะขอรักเธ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 อเท่านั้น
รักใครลูก
รักใครจ๊ะ
คนดูครับ
เฮียโอเค เพราะเธอคือคำตอบต่อคำถามที่ค้างในใจเราทำไปนะโอ
โอ้โห หูใบแดงแล้ว
ครู
เค
พี่ใบหูแดงแล้ว
แดงตรงไหนมั่ว
เอ้าเห็นหูตัวเองไหม
ตลอดเลย
งูหูอาจจะไม่แดงแต่เหงือกเนี่ยแดงนะ สุขภาพฟันดีนะ อ่ะแค่อยู่ตรงนี้ได้มีเธอคือคำตอบในใจของฉันคือเธอร้องเพื่ออะไร
สุขภาพก็ดีค่ะมีคนทาให้ เอาละ
ตรงไหนครับ
ทั้งเพลงเนี่ย ก็จริงๆก็คือเนี่ยคือแบบบอกเขาว่าเราเคยเกิดมีเรื่องร้ายอะไรเกิดขึ้นมาบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็
ก็ร้องเพื่อ มี
มีเขาอยู่แล้วเราก็มีทุก
ทุกๆคนอยู่ข้างๆครับ
โอเคมีเขาอยู่แล้วก็เขาก็ให้กำลังใจก็เลยเห็นคุณค่าของตัวเองขึ้นมาร้องเพลงนี้เพื่อ
ใช่ครับ
objective อะไร
ก็เพื่ออยากบอกเขา
No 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 อยากบอกไม่ใช่ objective
อยากบอกคือแค่ ถ้า objective คือสิ่งที่เขาต้องการจากคนหนึ่งคนจาก ครู
สิ่งที่ต้องการเหรอครับ
ใช่โซ่ครูพูดว่าครูบอกว่าครูบอกโซ่ว่า
ใช่
อยากให้เขา
โซ่ เก็บปากหน่อย อันนี้อาจจะบอกผ่านว่าแบบอาจจะโซ่ขอบคุณโซ่มากนะที่โซ่ให้กำลังใจครูมาโดยตลอดแล้วก็ทำให้ครูเรียนรู้จากโซ่เยอะแยะเหมือนกันอะไรเงี้ยอันนี้คือบอกเฉยๆแล้วครูก็เดินกลับบ้านนอน อันนี้ไม่เรียกว่า objective เราไม่ได้แล้วละ
ถ้าบอกว่าอยาก ให้เขารู้อะไรอย่างเงี้ยครับพูดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่โอ้โห
ขอบคุณ objective เช่น
ต้องการอะไร
ขอบคุณ
แบบว่าอยากจะขอบคุณเขาอยากให้เขารู้สึกดีอยากให้เขารู้สึกมี
จากเขา
อืม
กำลังใจ
อ๋อ
อยากให้คนคนนี้เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
อยากให้เขาเชียร์เราต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช
บอกดิว
ก็อ่ยากให้เขารู้ว่าเรารักเขาแล้วก็
อยากให้เขารู้
ให้เขามี แบบ ยังไงอ่ะ ก็รู้ให้เขารู้สึกดีอ่ะอะไรอย่างเงี้ยครับ
บอกเขาดีว่ารักเขา
อืม
บอกว่าเธอคือคำตอบของฉันแล้วที่
อืม
ฉันค้นหามา
อืม
เด็กฉลาดชาติเจริญ
อืม
ให้ครูรอให้ครูชมนะ จีเพลงตัวเองเนี่ยตอบได้ไหม
ได้ครูทีเนี้ย
ได้ได้ได้ที่มันทำกันมา
ได้นะ
โอเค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 
ดีนะ วีคเนี้ย
เลิศนะ
objective ของไบร์ทคืออะไร
คล้ายๆ objection ปะ
อยากให้
อยากให้เขา อยากให้เขา objective คือ
อยากให้เขารู้สึกดีครับ
objection เป็นไงบ้างวะเนี่ย
อยากให้เขารู้สึกดีก็ได้
อยากให้เขา
อยากรู้อ่ะ
อยากให้เขาดีใจอยากให้เขา
ได้
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ได้อืม
อยากให้เขาดีใจก็ได้ มีเรื่องนึงจะคุยกับไบร์ทก็คือ มีคำล่ำลือกันมาว่า เห็นพี่ทีมงานกับคุณนุ้ยเล่าให้ฟังว่ามีคนตะโกนเหมือนแบบแฟนคลับตะโกนบอกว่าให้ไบร์ทไปแก้บนอะไรสักอย่างปะ
อืมครับ
ให้วิ่งปะ
44 รอบ
44รอบใช่ไหมของเนยก็44รอบแล้ววิ่งไหนอะ
อับสะ
รอบสระนะฮะ
แล้ววิ่งยัง
แล้ววิ่งไปยัง
ยังครับ
คุณนุ้ยบอกว่าไม่ต้องวิ่งหรอก
อ้าว
จริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาคนบนอะ ส่วนมากอะมันก็จะบนว่าแบบขอให้ถ้าสมมติว่าฉันหนูว่า บนเลย ยกตัวอย่างตัวเองเรื่องจริง
เนี่ยกรณีศึกษาเขาไป
วิว
ฮะ
ทำอยู่
ไม่สมมติว่าเวลาที่คนบนอ่ะเขาจะบนเพื่อขอให้ได้อะไรบางอย่างแล้วคนที่บนน่ะ
ต้องเป็นคนทำ
คนที่บนน่ะคนที่พูดขอบนน่ะต้องเป็นคนไปแก้บน
อืม
แต่ว่าถ้าสมมติว่าครูเกิดบังเอิญไปแบบว่า สาธุขอให้ ปลาทองในตู้อ้วนพีสมบูรณ์เดี๋ยวครูจะให้ครูกุ๊กไก่วิ่งรอบ35รอบเนี่ยครูไก่ซวยนะเพราะครูกุ๊กไก่เนี่ยไม่ได้เป็นคนบนเองแล้วขอเองดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นคนขอบนเนี่ย
อืม
ต้องเป็นคนแก้เอง
ต้องเป็นคนแก้เอง
งงปะ งง
งงพยักหน้าคืองง
แล้วไปก็ไม่ต้องวิ่งอะครับ
คือไบร์ทไม่ต้องวิ่งกับเนสไม่ต้องวิ่งหรอกแต่ที่เนสเจ็บป่วยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าถ้าด้วยหลักวิทยาศาสตร์คือ เดินผิดเองอะไรเงี้ย เจ็บปวดทางกล้ามเนื้อไม่ต้องวิ่งหรอกลูกเพราะว่าการที่คนคนนึงจะบนคนคนนั้นต้องแก้เอง
ใช่
ไม่งั้นก็ซวยสิเดินข้ามถนนแล้ว
ไม่งั้น วันนี้ครู ให้คนเดี๋ยวจะให้ครูบิวนะ
ค่ะ
ขอปลาทองอ้วนพีแล้วจะให้ครูบิวไปวิ่งแล้วอีกวันหนึ่งก็บอกเอ๊ะมันยังไม่อ้วนเดี๋ยวถ้าเกิดมันอ้วนขึ้นอีกนิดนึงจะให้ครูออกวิ่งละกัน
อะไรคือนี่คนรอบข้างก็ซวยสิต้องทำแก้บนให้มันก็แบบไม่ใช่ละส่วนมากคนที่บนแหละคนนั้นต้องแก้แต่ถ้าเราบนอะไรไว้ก็ควรจะต้องแก้ถ้าหนูบนเองอ่ะก็ต้องแก้
เออทุกคนต้องวิ่ง ใช่
ไม่เคยบนครับ
ใช่เป็นกรณีศึกษานะคะ
เป็นกรณีศึกษาเล่าไปก็คือหนูก็ไม่ต้องไปวิ่งหรอกลูก ฉันเคยบนไว้แต่บนตลกมากตอนจะเอ็นฐาน
เราก็มีเหมือนกัน
บนอะไร
เราบนบอกว่าขอให้เข้าขณะที่เข้าแล้วมีความสุข
อ๋อ
แล้วรู้จะรู้ไหมความสุขวัดได้เชียวไม่
ฉั นบนแล้วก็แบบบอกแม่ว่าเนี่ยมาเดี๋ยวจะไปบนนู่นนี่แม่ฉันบอกไม่ต้องไปบนหรอกทำทำไมล่ะ แม่ฉันบอกอ่ะฉันจะเป็นพระให้แกเองแล้วฉันก็แบบฮะ
เออเออพระในบ้าน
พระในบ้านอะไรอย่างเงี้ยแม่เราก็บอกว่าแม่เราก็บอกว่าอ่ะถ้าแก
เหมือนแม่เราเลยแม่เราก็พูด
จะบนอะไรบอกอ๋ออยากเอ็นติดคณิตเทศจุฬาแม่บอกอ่ะถ้าแกเอ็นติดแกก็ว่าแก้บนฉันในการลดน้ำหนักแล้วกัน เลิศนะ
เลิศ
แล้วก็พระองค์นั้นก็
แม่ฉลาดมาก
ไม่ฉลาดมากแต่เอ็นติดถามว่าลดไหมไม่ลดนะ <laughs> แล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้น นั่นแหละก็คือ ถ้าบนก็คือตัวเองคนที่บนน่ะเป็นคนที่แก้ เหมือนกันสวยสีสุว่าบอกว่าสาธุขอให้ปลาทองในตู้นั้นนะอ้วนพีแล้วจะเดี๋ยวจะให้โซ่แบบแก้บนด้วยการเอาเงิน10 ล้านบาทไปโยนเข้าตู้ปลาทองเนี่ยโซ่ไม่ซวยเหรออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ นั่นแหละต้องแก้ละ
ก็ เขียน10 ล้านผมก็โยน
ฉลาดมากชาติเจริญมาก
ฉลาดชาติเจริญ แบบนี้แหละที่ต้องการโซ
ใช่อ่ะ Move Like Jagger
ไอเน็ตไม่อยู่
ข้ามไปของเนสไม่อยู่นะฮะ
หนูมาแล้ว
กลับมา
มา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 กุ๊กกุ๊กกุ๊กไป
แคป